สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูกล้วยแปลกครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับ จะเป็นกล้วย ที่ผมสั่งซื้อจาก เว็บไซต์หนึ่งนะครับ ก็บอกเป็นกล้วยสายพันธุ์อินโด นะครับ ลูกค่อนข้างใหญ่นะ พอดีผมปลูกไว้ในสวนเนี่ย ต้นหนึ่งนะครับ จริงๆสั่งมา2ต้น อีกต้นหนึ่งก็ ไม่ได้เอาลงปลูกนะ ใส่ในถุงแล้วก็มันตายไปแล้วนะครับ ก็เหลือแค่ต้นเดียวที่เอาลงปลูก ครับ ก็ปลูกมาปีกว่านะ ตัดไปรอบหนึ่งนะ มันไม่ตายมันก็แทงหน่อแทงยอดขึ้นมาอีก ผมก็ปล่อยมันนะ ทีเนี้ย มันออกเครือออกปีมานะครับนะ ปีเล็กนิดเดียว นะครับ ส่วนลูกมันเนี่ยนะ ก็ ลูกไม่ค่อยยาวนะครับ แต่ดูแล้วมันเหมือนป้อมๆนะอาจจะใหญ่ก็ได้เดี๋ยวอันนี้ก็ เดี๋ยวค่อยลองดูนะว่ามันจะใหญ่ขนาดไหน ก็ตอนนี้ก็ มาให้น้ำมันนะช่วงนี้ ลองดูว่ามันจะเป็นยังไง นะครับ เนี่ย ไม่รู้จะโดนหลอกหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นกล้วย น้ำว้ากล้วยมะระยองบ้านเรานะ ซื้อต้นหนึ่งก็200กว่าบาทนะ เดี๋ยวไปดูต้นด้านในพอดีมัน ปีมันล้นออกมา ด้านนอกนะเดี๋ยวไปดูต้นมันด้านในเป็นยังไง นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดู ลักษณะ ต้นมันด้านในนะครับ เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ ยังไม่ตัดมันเนี่ย มันไม่ยอมออกปีออกเครือ ต้นใหญ่นะครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม ใหญ่แล้วก็สูงมากมันไม่ออกสักทีนะพอดีช่วงนั้นเนี่ย ผมโค่นต้นมะกอกออกเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยต่ออยู่เนี่ย นะผมเคยถ่ายให้เพื่อนๆดูต้นสูงมาก นะทีนี้ มัน ใบมันร่วงฮะ หน้าฝนนี่กิ่งก็ทึบเลย นะก็เลยโค่นออกมันบังแสงพวกไม้ผลที่ผมปลูกไว้ในสวนนะครับ ทีนี้ตอนโค่นไอ้ต้นมะกอกเนี่ย นะมันก็ทับต้นไอ้ กล้วยหักนะผมก็เลยตัดนะผมนึกว่ามันจะมีขึ้นนะปรากฏว่ามันแทงยอดขึ้นมาอีก เนี่ย แทงยอดขึ้นมาไม่นานนะมันก็ออกปีที่อยู่ตรงโน้นที่ผมถ่ายเพื่อนดูเมื่อกี้ อันนี้ก็ แตกหน่อขึ้นมานะตอนแรกผมนึกว่ามันจะไม่มีหน่อนะครับ โดยส่วนใหญ่พวกที่ สั่งซื้อมาในบางกรณีที่เราสั่งซื้อโดยเฉพาะสายพันธุ์พิเศษจากต่างประเทศเนี่ย มันก็อาจจะถูกตัดแต่งสายพันธุ์อะไรพวกนี้นะครับไม่ค่อยมีหน่อนะแต่ตัวนี้มันมีมานะครับอันนึงต้นนี้ก็จะลองปล่อยให้มันใหญ่ดูเดี๋ยวลองดูข้างนอกก่อนมันจะเป็นยังไง นะครับนะ อ้าว ก็รอลุ้นดูครับ นะเดี๋ยวพอมันลูกมันโตขึ้นเดี๋ยวจะลองดูว่า โดนหลอกจริงไหม นะเป็นกล้วยสายพันธุ์อินโดที่เราไม่เคยเห็นหรือเปล่าหรือจะเป็นกล้วย บ้านเรานะครับเพราะว่าผมก็บ่อยนะ ที่โดน ซื้อมาแล้วไม่ตรงปกอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ครับนอกจากกล้วยอินโดที่ถ่ายเพื่อนๆดูในสวนปัจจุบันเนี่ยก็ยัง มีกล้วยสายพันธุ์บ้านเราอยู่ด้วยนะฮะ ก็ยังมีกล้วยหอมทองนะครับที่อยู่ตรงเนี้ย นะก็จุดเดิมนะครับที่ถ่ายเพื่อนๆดูคลิปน่าจะ 2-3 คลิปนะผมทำคลิปเรื่องกล้วยนะฮะก็ออกเครือค่อนข้าง ยาวนะหลายหลายหลายเครืออยู่เหมือนกันนะกินอย่างน้อยก็ได้กินนะทุกปีอ่ะปีละครั้ง นะ ปีนี้ผมไว้2ต้นนะทุกปีไว้แค่ต้นเดียวตอนนี้ไว้2ต้นนะ ก็น่าจะออกนู่นแหละครับ ไปปลายปี นะอันนี้กล้วยหอมทอง มีคนมาขอซื้อหน่อผมอยู่นะ <laughs> แต่โดยส่วนใหญ่ก็มันน้อยครับไม่รู้จะขายเพื่อนๆยังไง นะก็มี คนรู้จักกันรุ่นน้องอ่ะนะเขาก็ มาขอก็แบ่งกันไปนะครับนะเดี๋ยวพาไปดูกล้วย มันยังมี กล้วย ไข่นะกล้วยไข่กำแพงเพชรเนี่ยซื้อมาจาก นี่ตัวนี้ไม่ได้ซื้อจากกำแพงเพชรเนี่ยเอามาจากลำปางนะ น้องแฟนเขาขุดให้มาลำปาง ตรงนี้ นะ ก็น่าจะออกไล่เลี่ยกันประมาณสักปลายปี นะครับนะมีหน่ออยู่นะเดี๋ยวพาไปดูลกหน่อย เนี่ย มีหน่อค่อนข้างรกอยู่ครับตรงนี้ยังไม่ได้สางออกมีหน่อ1หน่อ2หน่อ3หน่อนะอันนี้ผมว่าจะ ลองทดลองขุด ใส่ถังดูนะเหมือนญี่ปุ่นนะผมเห็นเขาเอาถังใส่อะไรนะ ดำๆอ่ะสูงประมาณสัก หน้าขา นะผมจะลองดูว่ามันจะออกลูกไหมนี่ว่าจะทดลองดู นะ กล้วยไข่ ไปดูอีกต้นหนึ่งครับ เนี่ยอันนี้ก็ ทุเรียน นะ ไปดูอีกต้นหนึ่ง นี่ก็ทุเรียนนะครับ ตัวนี้ก็ยังโอเคอยู่ นี่ลำไยก็กำลังแทงยอดได้น้ำอันนี้ให้น้ำเยอะหน่อยนะช่วง หน้าแล้ง นะครับผมว่าจะทำนอกฤดูนะ เนี่ยเตรียมทำนอกฤดูเนี่ยให้ใบเขาได้เยอะกว่านี้ก่อน นะ อันนี้ก็เป็น กล้วยไข่ อีกต้นหนึ่งเนี่ยต้นแรกๆที่เอามานะครับ นะพอเวลามีหน่อก็ลองขยายไป นะครับนะต้นนี้เนี่ยมันจะมีต้นเก่ามันอยู่ตรงนี้ ตัดไปแล้ว ออกเครือค่อนข้างเยอะ นะ ได้ค่อนข้างหลายหวีครับ นะก็ได้กินนะปีนี้ก็ปลายปีก็น่าจะได้ประมาณสักกี่เครือเนี่ย1 2 3 4 4 5 เครือ นะครับ นะ อ่ะโอเค อ่ะดูอีกนิดนึงนะ ฝรั่งนะ ฝรั่งก็ ห่อ นะครับ นะมีเพิ่งตัดแต่งกิ่งก็มี หงเป่าซือ นะแล้วก็หงจนซือก็ ออกลูกดีครับอ่ะเดี๋ยว ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูในส่วนของตัวฝรั่งอีกทีหนึ่งนะ โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ